หินอุ้มน้ำธนาคารน้ำใต้ดิน การทำธนาคารน้ำใต้ดิน หินอุ้มน้ำมีความสำคัญมากนะครับ เพราะว่าหินอุ้มน้ำจะทำหน้าที่ในการเก็บน้ำฝนไว้ใต้ดินในช่วงหน้าฝน เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วม และจะนำน้ำขึ้นมาใช้ในช่วงหน้าแล้งหรือช่วงที่มีการขาดแคลนน้ำ หลายคนยังไม่รู้ว่าหินอุ้มน้ำเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราขุดถึงชั้นหินอุ้มน้ำหรือยังนะครับ หรือบางคนก็อาจจะต้องการหาข้อมูลเรื่องชั้นหินอุ้มน้ำด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็จะมีคำตอบให้นะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ หินอุ้มน้ำคืออะไร ชั้นหินอุ้มน้ำสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะครับ หนึ่งคือชั้นหินอุ้มน้ำที่ไม่มีขอบเขต ซึ่งจะอยู่ชั้นบนนะครับ น้ำสามารถซึมผ่านลงไปได้นะครับ สองคือชั้นหินอุ้มน้ำที่มีขอบเขต ซึ่งจะอยู่ชั้นล่างนะครับ โดยจะมีชั้นหินขวางน้ำนะครับ กั้นระหว่างชั้นหินชั้นบนนะครับ กับชั้นล่างนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะกล่าวถึงต่อไปนี้คือชั้นหินที่อยู่ชั้นบนนะครับ ซึ่งเป็นชั้นหินที่น้ำซึมผ่านได้ที่เราจะทำธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เราจะดูได้ยังไงว่าเราขุดถึงชั้นหินอุ้มน้ำแล้วนะครับ จะมีวิธีดูนะครับ ข้อแรกก็คือว่าความลึกของชั้นหินอุ้มน้ำจะอยู่ระหว่าง เจ็ดถึงสิบสอง เมตรนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ข้อที่สองก็คือชั้นหินอุ้มน้ำจะต้องขุดให้ผ่านชั้นดินเหนียวนะครับ เพราะชั้นหินอุ้มน้ำจะอยู่ถัดจากชั้นดินเหนียวนะครับ สามก็คือหินอุ้มน้ำเมื่อเรานำหินอุ้มน้ำไปบี้ใส่น้ำนะครับ ไปบี้ใส่น้ำจะไม่มีดินเหนียวติดมือนะครับ นี่คือข้อสังเกตของชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ อีกข้อหนึ่งก็คือเราสามารถที่สังเกตดูความลึกของชั้นหินอุ้มน้ำจากความลึกของบ่อน้ำตื้นบริเวณนั้นนะครับ อีกอย่างคือเราสามารถที่จะดูความลึกของชั้นหินอุ้มน้ำจากความลึกของบ่อบาดาลน้ำตื้นในบริเวณนั้นนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้นะครับ ต่อไปผมจะพาไปค้นหาข้อมูลชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สี่ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราค้นหาแผนที่น้ำบาดาลนะครับจาก Google นะครับ ขั้นตอนที่สองคือเราพิมพ์แผนที่น้ำบาดาลรายจังหวัดนะครับ เรากดเข้าไปนะครับ พอกดเข้าไปเสร็จเราก็เลือกจังหวัดที่เราต้องการนะครับ เลือกจังหวัดที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็กดแผนที่น้ำบาดาลขนาดเล็กนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปก็จะปรากฏแผนที่แล้วก็คำอธิบายด้านล่างนะครับ เราจะสังเกตว่าชั้นหินอุ้มน้ำแต่ละพื้นที่จะต่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ละพื้นที่ว่าเป็นยังไงนะครับ เราเข้าไปใน Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าแผนที่น้ำบาดาลนะครับ แผนที่น้ำบาดาล พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปเสร็จนะครับ ก็กดค้นหานะครับ กดค้นหา ก็จะปรากฏแผนที่น้ำบาดาลรายจังหวัดขึ้นมาของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ เราก็จะเข้าไปเลือกจังหวัดที่เราต้องการนะครับ เข้าไปเลือกจังหวัดที่เราต้องการ ผมอยู่เชียงราย ผมก็จะเลือกเชียงรายนะครับ แล้วก็เข้าไปกดดูแผนที่นะครับ ก็จะปรากฏแผนที่ขึ้นมา แล้วก็คำอธิบายหินชนิดต่างๆด้านล่างนะครับ ผมจะพาไปดูที่อำเภอเทิงนะครับ จะเป็นชั้นหินอุ้มน้ำที่เป็นตะกอนกรวดทรายนะครับ ไปดูที่แม่จันหรือแม่ฟ้าหลวงนะครับ ก็จะเป็นหินอุ้มน้ำที่เป็นหินอัคนีและหินแปรนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูที่ตะวันออกสุดนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ ก็จะคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะปรากฏแผนที่จังหวัดอุบลราชธานีขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ภาคอีสานชั้นหินอุ้มน้ำจะคล้ายๆกันนะครับ จะคล้ายๆกัน เดี๋ยวจะพาไปดูที่อำเภอเดชอุดมนะครับ ซึ่งอยู่ตอนล่างของจังหวัดอุบลนะครับ เข้าไปดูที่เดชอุดมนะครับ ก็จะเป็นชั้นหินอุ้มน้ำประเภทชั้นหินอุ้มน้ำที่เป็นหินตะกอนนะครับ ที่อุบลราชธานี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินตะกอนกันนะครับ ในภาคอีสานนะครับ เกือบทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูภาคใต้นะครับ ภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ส่วนใหญ่สุราษฎร์ธานีก็จะเป็นหินตะกอนแล้วก็หินอัคนีหินแปรนะครับ จะคล้ายๆภาคเหนือนะครับ ครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นความรู้ในเรื่องหินอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ที่กำลังศึกษาชั้นหินอุ้มน้ำนะครับ ซึ่งมีความสำคัญมากในการทำธนาคารน้ำใต้ดิน ผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจที่จะทำธนาคารน้ำใต้ดินไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ